เรื่องจริง Night Life.
อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นรายการนะครับคุณผู้ชมครับ เธอคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย <laughs> ตลอดตอนนี้อายุ 28 แล้ว
28ค่ะ
การที่จะต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวในวัย 20 ต้นๆ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นหนูว่ามันแบบมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์
อืม
<laughs> สำหรับหนูว่า
อืม
มันว้าวเกินกว่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันต้องเจออะไรแบบนี้เลยเหรอ
อืม
มันต้องแบบเฮ้ยเราแบบขึ้นมาแบบดูแลครอบครัวในวัยนี้จริงๆเหรอในขณะที่จริงๆแล้ววัยเราก็ควรจะแบบ
อืม
เรียนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมหาลัย
ตอนนั้นรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยเป็นไงบ้างยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย
จำไม่ค่อยได้ว่าสภาพร่างกายจิตใจเป็นยังไงรู้แค่ว่าเราจะทำให้ได้เราต้องทำได้แต่มันก็เหมือนหลอกตัวเองในวัยนั้นน่ะเราเหมือนแบบด้วยความที่ว่าเราเด็กแล้วเราวัยรุ่นเราก็จะรู้สึกว่าเราทำได้แน่ๆ
อะฮะ ครับ
เราสู้ตอนเนี้ยมองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าการที่เราทำอย่างนั้นน่ะเรารู้สึกว่า เราหลอกตัวเองเหมือนกันว่าเราไหว บางทีเราอาจจะไม่ไหวก็ได้
อือฮึ
แต่เราคิดว่าเราไหวมันก็เลยเหมือนพยายามที่จะไหวมาตลอดเรื่อยๆค่ะ
แล้วตอนนั้นแพรวาสามารถผ่านเวลายากลำบากแบบนั้นมาได้ยังไง
เอาจริงๆคือ <laughs> อาจจะดูงมงายนะคะ
อาไม่เป็นไร
คือแบบพอมันเกิดเรื่องราวที่หนูต้องมาหนูรู้สึกว่าโอ้โหแบบตอนนั้นคือต้องตัดสินใจซื้อบ้านที่กรุงเทพ
อือฮึ
เพราะว่าบ้านที่ขอนแก่นจะโดนแบบธนาคารยึดอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าเราจะไม่มีบ้านอยู่เราต้องหาที่อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นอยู่กรุงเทพหนูเช่าคอนโด
ต้องหาที่อยู่ใหม่ ครับ
เราก็เลยต้องซื้อบ้านเราก็รู้สึกว่ามันเรื่องใหญ่แล้วเราต้องตั้งใจทำงานทุกงานที่เราทำ มันคือเงิน
อืม
ตอนแรกหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะอยู่ในวงการนานขนาดนี้ด้วยซ้ำเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดนี้แต่พอตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีอาชีพแล้วอะ
อะฮะ อืมๆ
เราก็ต้องตั้งใจกับอาชีพเราเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเราเราก็เลยตั้งใจมากกว่าเดิมในการทำงานหลังจากนั้นเราก็เก็บเงินซื้อบ้านแล้วก็มันก็เกิดคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะทำไมถึงจะผ่านไปได้นะทุกคนก็จะบอกพ่อแม่หนูก็จะบอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรเราก็สวดมนต์ไหว้พระตักบาตรทำบุญ แล้วมันก็เกิดคำถามในหัวหนูว่าเราก็ทำมาตลอดทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะจังหวะนั้นมันมีความคิดที่รู้สึกว่า ถ้าทำดีแล้วได้ดีทำไมเราถึงไม่เห็นได้ดีเลยเกือบจะไปแบบ ไปยกเลิกศาสนาแบบเป็นคนไม่มีศาสนาไปแล้วอะ
อือฮึ
แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำแล้วตอนนั้นก็มีคนคนนึงมาบอกหนูว่า ให้ความคิดแบบใหม่ที่หนูว่าหนูนับถือศาสนาคริสต์ด้วยเพราะว่าเขามาบอกหนูว่าที่พระเจ้าอะให้เราเจอเรื่องเนี้ย
อืม
เพราะพระเจ้าคิดแล้วว่าเราจะผ่านไปได้ โหจังหวะนั้นหนูเหมือนแบบจากที่เราเดินอยู่ในอุโมงค์ที่ไม่เห็นทางออกมันเหมือนแบบมันมีแสงที่ปลายอุโมงค์ที่รู้สึกว่า
อืม เหมือนกระจ่างออกมาเลยเหรอ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้
อะฮะ
อันนี้คือแบบไม่เดาตัวเองด้วยว่าเราทำไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้แน่ๆใช่ค่ะ
แล้วเราก็ผ่านมันมาได้ ผ่านมันมาได้
เป็นศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เออแต่จริงจริงๆเนาะเพราะว่าบางทีสมมุติว่าเรา เครียดยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้หลายคนเครียดแน่นอนหลายคนนะครับคุณผู้ชมผมมั่นใจเลยว่าบางคนอาจจะประสบพบเจอปัญหาแบบเดียวกับที่แพรวาเคยเป็นอยู่ในสมัยในช่วงอายุ20 ต้นๆมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สิ่งที่หนูทำคือหนูอดทน อดทนมาตลอด ไม่ว่าหนูจะล้มกี่ครั้งหนูรู้สึกว่าหนูอดทนได้หนูจะลุกขึ้นแล้วหนูจะเริ่มใหม่ทุกครั้งไม่ว่าหนูจะเจออะไรถามว่าท้อไหมหนูท้อทุกวันเลย
อืม
แต่หนูไม่ยอมแพ้หนูเป็นคนตั้งความหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบปีข้างหน้าเราจะสบายแหละปรากฏว่าปีต่อมาไม่สบายหนูก็ไม่เป็นไรปีหน้าเราจะสบายแหละ
อ่า อ่า
ถ้าปีต่อมาไม่สบายหนูไม่เป็นไรปีหน้าของจริงแน่
ปีหน้าต่อไปอีกนี่แต่ว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเหมือนเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมองโลกในแง่บวก
ใช่เพราะว่าชีวิตมันคือหนูนึกอีกเวนึงหนูแบบเหมือนปีที่แล้วเราหลอกตัวเองว่ามันจะดีอะแล้วมันไม่ดีอะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าการที่เราคิดแบบนี้มันช่วยให้เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยอดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวปีหน้ามันจะดีแหละ
<chuckles> อา
มันแค่อดทนไปเรื่อยๆอะ
อืม แน่นอนว่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เจอใครอีกหลายคนนะครับก็เจอปัญหาแบบเดียวกับเราเพราะฉะนั้นอดทนอย่างที่แพรวาบอกแล้วก็มองอนาคตว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ดีเองแต่ว่าก่อนที่แพรวาเนี่ยอดทนมองภาพเป็น
<laughs> อดทน
positive เข้าไว้แต่บางทีก็ทำให้เรามีช่วงเวลาที่ทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นภาวะซึมเศร้าขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืมตอนนั้น
เพราะเราหนูว่าเพราะเราอดทนนี่แหละ
เพราะเราอดทนนี่แหละเหรอ
หนูเลยบอกมันเหมือนหลอกตัวเองไงคะเหมือนหลอกตัวเองว่าเราจะไม่เป็นไรแต่จริงๆอะข้างในเราเป็นมากแต่เราพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
อืม อืม
เราไม่เป็นไรแต่จริงๆข้างในเราเป็นมันเลยเหมือนเราไม่ค่อยยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นข้างในแบบอารมณ์จริงๆเราข้างใน
อื ม อืม
เพราะเรามัวแต่หลอกตัวเองว่ามันจะไม่เป็นไรเราต้องอดทน
ตอนนั้นที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
เรารู้ด้วยตัวเองเลยไหมหรือว่าเรามีคนรอบข้างเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแพรวาลองไปหาหมอหน่อยไหม
เรารู้ด้วยตัวเองคือหนูต้องบอกว่าหนูขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาทำให้หนูได้มาเป็นนักแสดงทำให้หนูรู้ว่าการร้องไห้ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การร้องไห้ปกติเพราะว่าปกติถ้าเราร้องไห้ในการแสดงเราจะคัดได้
อาใช่ๆๆ
เราจะรู้ถ้าเรารู้เหตุและผลเราจะหยุดได้เลยแต่เนี้ยหนูรู้เหตุและผลแต่เราหยุดไม่ได้
อือฮึ อืม
ร้องไห้จนแบบมันแบบไม่มีน้ำตาออกมาแล้วแต่ยังร้องแล้วร้องจนแบบเหมือนจะหายใจไม่ทันร้องไห้แบบโชกมากๆ
อืม
หนูเลยรู้ว่าอันเนี้ยมันแบบมันไม่ใช่อาการของคนปกติแหละ
อืมๆๆ
แล้วมันไม่ได้เป็นครั้งแรกอะหนูก็แบบเอ๊ะเป็นอะไรไม่แน่ใจครั้งที่สองหนูก็
อ๋อเป็นหลายครั้ง
ใช่มันเป็นอย่างนี้หลายครั้งจนต้องแบบต้องโทรหาเพื่อนสักคนเพื่อให้แบบ
อา
ให้ช่วยให้หนูใจเย็นให้เพื่อนแบบชวนคุยเรื่องอื่นไปเลยแล้วมันก็เย็นลงได้ครั้งที่สองเป็นอีกก็ระหว่างที่ร้องไห้แบบโชกโชกหนูก็เข้าเน็ตแล้วก็
อือฮึ อา
<laughs> แบบทดสอบซึมเศร้า
อา
ก็เข้าไปลองทำ
ยังมีสติในการทำแบบทดสอบตอนนั้นด้วย
ใช่เพราะหนูไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วหนูเป็นคนแบบหนูไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
อืม อือฮึ
แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบแล้วก็มีอาการครั้งที่สองหนูก็รู้แล้วว่าโอเคเป็นหนูต้องไปหาหมอแล้วหนูก็แบบแต่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยใจเย็น มันมีทางออกคือลองออกกำลังกายให้สารบางอย่างมันหลั่งออกมาหนูก็ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายเลย
อ่า อ่าเอนโดรฟินต้องออกมาแล้วแหละช่วยเราได้
ดีขึ้น แต่สรุป มันก็มีรอบที่3ขึ้นมาจนหนูรู้สึกว่าโอเคมันไม่หายแล้ว มันต้องไปหาหมอแล้วเพราะมันคือเรื่องเคมีในสมองเราพยายามที่จะปรับตัว
อื
ให้อยู่กับภาวะเนี้ยให้ได้แต่มันทำไม่ได้
ม
มันก็เลยต้องไปหาหมอเพื่อรับยามาปรับเคมีในสมองค่ะ
อืม ตอนที่แพรวาไปหาคุณหมอนะครับก็เป็นจิตแพทย์เนาะ
เป็นจิตแพทย์เลยค่ะ
กลัวไหมเพราะว่าเหมือนแบบที่เคยได้ยินมาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าส่วนมากจะปฏิเสธว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นอย่างเราแต่ว่าอย่างเราเนี่ยคือเรารู้เลยว่ามันมีอะไรผิดปกติของเราเนี่ย การที่เราไปโรงพยาบาลเรารู้สึกเรากลัวไหม
ก็ หนูไม่กลัวเลยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอยากหาย <laughs> คือหนูโชคดีที่หนูมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นซึมเศร้ามาก่อนแล้วเขา คือหนูว่าพอหนูรู้ว่าอาการอย่างเงี้ยหนูเป็นแน่ๆหนูก็ไปหาเขาเลยบอกว่าพี่หนูคิดว่าหนูเป็นอย่างงี้งี้เขาบอกว่าคำแรกที่เขาพูดกับหนูนะทำใจนะ
อ่า อืม อืม
โรคเนี้ยเป็นแล้วไม่มีวันหาย หนูแบบโหก้อนเมฆสีดำขึ้นมาอีกครั้งนึงเลยหนูแบบ
อ๋อเหรอ อ่ายิ่งเครียดใหญ่เลย
มันก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็ไม่ได้อยากจะเป็นแต่ในเมื่อมันเป็นแล้วอ่ะพี่เขาบอกว่า มันเป็นแล้วไม่หายแต่ เราสามารถอยู่กับมันได้โดยที่อาการมันแบบคงที่มันอาจจะมีบางเรื่องที่เข้ามาทำให้เราฮิตขึ้นมาแบบ trigger เราอีกก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเราเหมือนแบบ stable ได้แล้วเมื่อไหร่มันก็จะไม่มีเรื่องพวกนั้นกลับมาหนูก็แบบอ่ะก็ยังมีกำลังใจแต่อย่างน้อยตอนเนี้ย
อืม
ต้องไปหาแล้วพี่เขาก็แนะนำหมอแนะนำโรงพยาบาลอะไรให้ค่ะมีหลายคนที่แนะนำให้หนู
ก็พอไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็คือถือว่า เราก็สามารถผ่านช่วงระยะเวลาตรงนั้นมาได้
ใช่แต่ว่ามันก็ สำหรับหนูรู้สึกว่าหนูมันยากนะเพราะว่าการที่เราต้องกินยาแล้วคืออย่างบางคนน่ะรุ่นพี่หนูที่เป็นน่ะเขาได้ยาหลายตัวอย่างตอนหนูโชคดีหนูได้ยาตัวเดียว
นาน ยาอ่ะ อ๋อ
แต่ยาตัวเดียวเนี่ยหนูเปลี
แรงไหม่
ยนยาหลายรอบมากเพราะว่าแต่ละยาแต่ละตัวยา
อืม
มีผลข้างเคียงไม่เหมือนกันบางตัวทำให้นอนไม่หลับบางตัวทำให้ง่วงและซึมตลอดเวลาบางตัวทำให้อาเจียน
อืม อืม อืม
รู้สึกเหมือนจะอาเจียนตลอดเวลา
นี่กินไปกี่ตัวของแพรวาก่อนที่จะมาเป็นตัวสุดท้าย
มันหนูเปลี่ยนหลายหนูจำได้ว่าหนูเปลี่ยนหลายครั้งพอมีแบบพอหนูกินแล้วหนูรู้สึกว่าไม่ปกติเลยแบบง่วงมากมาทำงานหนูปกติหนู
อ่าฮะ
fresh ตลอด
อ่าฮะ
หนูก็จะกลับไปบอกหมอว่าหมอหนูว่าหนูว่ายาตัวเนี้ยไม่เหมาะกับหนูหนูว่าหนูง่วงตลอดหมอก็เปลี่ยนเป็นปุ๊บคลื่นไส้แบบรู้สึกเหมือนจะอ้วกตลอดเวลาตอนแรกนึกว่าอาหารเป็นพิษแต่ก็กินทุกอย่างเหมือนเดิมก็อ่ะกลับไปหาหมอว่าเฮ้ยหมอหนูมีอาการแบบนี้หมออ๋อมันก็เปลี่ยนก็อาจจะมาเจอตัวที่
อืม อืม
match จริงๆก็ ประมาณหนูว่าหลายตัวอยู่เหมือนกัน
แต่ก็อ่ะถือว่าเราก็ต้องดีลไปกับมัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าจริงๆหนูเลือกได้ถ้าหนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องเคมีในสมองนะ
อ่าฮะ
ถ้าหนูย้อนเวลากลับไปได้หนูจะเลือกไปพบแบบนักจิตบำบัด
หรอมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
นักจิตบำบัดเขาจะไม่จ่ายยา คือเขาจะแบบช่วยทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น
อ่า อ่าฮะ
คือมันมีตัวเลือกเยอะมากจิตแพทย์คือ
อืม
รับยา
อืมอืม
สำหรับหนูนะความคิดหนู นักจิตบำบัดคือช่วยให้จิตเราดีขึ้น
ถ้าสมมุติว่าการแนะนำบางทีมันก็ยากเนาะ
มัน ใช่
ถ้าสมมุติเรามีเพื่อนที่เริ่มเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราควรจะไปคุยกับเขายังไงคำไหนที่เราไม่ควรพูดอย่างนี้เราจะพอรู้ได้ไหมอะ
มันแล้วแต่คนมากๆเลยค่ะถ้าอย่างหนูเป็นคนที่แบบพูดตรงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรโชคดีที่เพื่อนหนูเป็นคนถามด้วย
อืม อา
บอกว่าอยากได้อะไรไหม
อะฮะ
อยากให้อยู่ตรงนี้ไหมหนูว่าถ้าเกิดสมมติหนูไม่ได้มีอะไรที่อยากระบายคือจริงๆแล้วคนสำหรับหนูถ้าเป็นอะหนูอยากระบายให้ฟังว่าหนูเจอเรื่องแบบนี้นี้หนูรู้สึกนี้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 
อืม
ถ้าเพื่อนนั่งรับฟังเฉยๆหนูโอเคมากแค่อยู่ข้างๆให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เผชิญสิ่งเนี้ยคนเดียวเพราะว่า
อืม
ตอนที่หนูเผชิญสิ่งเนี้ยคนหนูรู้สึกว่าหนูแบบหนูอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้มันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเจอเรื่องเนี้ยคนเดียวบนโลกใบนี้เราคือแบบแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่
อือฮึ
เราแค่อยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีเพื่อนเราช่วยแบกด้วยนะเรามีคนนี้ที่เขาอยู่กับเรานะ
อืม จริงๆหลายคนเนี่ยที่เป็นโรคซึมเศร้าบางทีเขารู้สึกไม่ดีในการที่จะมาบอกว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้านะ
ใช่ มันพูดยากค่ะ
แต่ แต่จริงๆแล้วอะถ้าสมมุติเรายอมรับมันแพรวาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่า
มันเหมือนแจ้งให้ทราบ
อือฮึๆ
เพราะบางทีอะเราไม่รู้ว่าอย่างสมมติเราไม่รู้ว่าเขาสมมติพี่ไปเตะบอลมาพี่ขาพลิกแล้ววันเนี้ยหนูมาบอกว่าเฮ้ยวิ่ง
อา ไม่ได้วิ่งไม่ได้ขาพลิกอยู่เออ
ใช่ ใช่มันเหมือนการ FYI ว่าเฮ้ยเราเป็นสิ่งนี้อยู่นะ แบบบอกไว้ให้ทราบเฉยๆ
อืม
เผื่อแบบมีอะไรที่เผื่อวันหนึ่งที่แบบสมมติพี่ยอมวิ่ง
อืม อา
และพี่ล้มแล้วขาหักเลยหนูจะแบบเฮ้ยทำไมวิ่งแค่นี้ขาหักเลยทำไม
เออแล้วยิ่งและถ้าสมมุติว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ยแล้วพอเจอคำพูดแบบนี้
เผื่อวันหนึ่งที่เขาแบบ เกิดอาการแบบทรุดหรือดิ่งหรือจมขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคเราจะได้รู้ว่าดิวกับเขายังไงมันเหมือนเวลาเราไปหาหมอเราบอกว่าหมอถามว่าเจ็บตรงไหนเราบอกว่าเจ็บตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
เหมือนเป็นการแจ้งให้ทราบไว้ว่า
อา
เรามีปัญหาตรงนี้อยู่นะ
ยังไงก็ใครนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่คิดว่าตัวเองกำลังเป็นอยู่หรือว่ามีคนรู้จักคนใกล้ตัวกำลังเป็นโรคซึมเศร้าลองพูดคุยกัน แล้วก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นระดับไหนอะไรยังไงถ้าสมมุติว่า
อืม ใช่ค่ะ
ดีไม่ดียังไงลองไปหาหมอแล้วกันเพราะว่าการไปหาไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการ heal
ใช่จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นก็ไปได้นะเหมือนมีเรื่องเครียดที่ไม่รู้จะพูดใครเหมือนในแบบอย่างต่างประเทศอะ
จิตใจของเรา อืม อืม
แบบบางคนมีเรื่องเครียดก็ไปเหมือนไปที่แบบเหมือนเห็นในหนังที่เราไปนอนแล้วก็เล่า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 เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ที่ระบาย อะฮะ
ให้
เออ
เราคิดว่าเหมือนเราไปหาเพื่อนเป็น feel นั้น
อา ครับ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบโหน่ากลัวเรื่องอันตรายหนูว่าไม่
อืม ครับผมนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวที่แพรวาอยากจะมาแชร์อย่าไปคิดว่าการไปแชร์เรื่องราวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวหรือไม่ควรอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เคยกระทบจิตใจของแพรวามาก็คือความคิดเห็นของชาวเน็ต
อืมใช่ <chuckles>
ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตนะครับบางทีเนี่ยคอมเมนต์กันโดยที่เหมือนสนุกปาก
ใช่ค่ะก็จริง
โดยที่ไม่ได้ตระหนักไม่ได้คิดก่อนพิมพ์ออกมาคนก็เริ่มออกมาตระหนักให้เราเนี่ยได้ ได้คิดก่อนพูดถึงคนอื่นในแง่ลบแพรวาคิดว่าตอนนี้มันเบาลงไหม
หนูว่าไม่เบาลงหนูว่าหนักขึ้นนะสำหรับหนูนะมันเหมือนรุนแรงขึ้นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะไปบังคับให้เขาไม่พิมพ์อะไรแบบเนี้ยคิดว่าทำได้ไหม
ไม่ได้อยู่แล้ว
เนาะเอออะไรแบ่บเนี้ยแล้วอย่างนี้อย่างเราอย่างแพรวาเราดีลกับมันยังไง
ใช ถ้าแบบ รู้สึกว่าคำคอมเมนต์นั้นมันแรงมากเราจะร้องไห้ก่อน
อืม
เพราะว่าเราเสียใจที่เราโดนคอมเมนต์แบบนี้แบบคนมองเราไม่ดีอะเราก็เสียใจเราก็ร้องไห้พอร้องไห้เสร็จก็อ่ะโอเคก็อ่านคอมเมนต์ต่อแต่ถ้าบางอันไหนที่ด่าแรงหนูรู้สึกว่าหนูโกรธหนูก็จะตอบโต้ก็คือถ้าเขาด่าหนูหนูก็ด่าเขากลับเหมือนกัน
อืม อืม อ่า ด่ากลับเลย
ใช่แต่ก่อนด่าหนูต้องไปสืบก่อนนะว่าคือสมมติอ่ะเห็นคอมเมนต์นี้ด่าหนูกดเข้าไปในโปรไฟล์เขาก่อนยังไม่ด่ากลับไปทีกดเข้าไปในโปรไฟล์ดูว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาอ่ะ
เหรอ อา อืม
เป็นไลฟ์สไตล์ประมาณไหน
อืม
สภาพจิตใจหรือว่าการที่เขาแบบการพิมพ์แบบลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงคือ
อะฮะ
ศึกษาก่อนว่า อันเนี้ยเขาด่าจริงๆหรือว่าเขาแค่แบบเขาแค่สงสัยจริงๆ
อืม
ไปศึกษาก่อนว่าอย่างคอมเมนต์เนี้ยโอเคเขาสงสัยจริงๆเขาแค่เป็นเจ้าหนูจำไม่ในทุกเรื่องเพราะว่าเขาอัพ
อืม
status ว่าถามเกี่ยวกับทุกเรื่องในชีวิตนี้
อา
โอเคเขาไม่ได้ด่าเรา
ครับ
แต่ถ้าคอมเมนต์ด่าเลยอ่ะหนูก็จะด่ากลับเลย
แล้วพอเราด่าเขาคืนรู้สึกไง
ก็สบายใจแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันอารมณ์เหมือนแบบเขาต่อยเราแล้วเขาต่อยเรามาเราก็แค่ต่อยกลับแล้วก็
จริง <laughs>
พอแล้ว
แยกย้าย
แยกย้ายใช่
แยกย้าย
แลกคนละหมัด
อืมจริงเพราะว่าเอาจริงต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าบางทีเนี่ยการที่เราคอมเมนต์ไปโดยไม่คิด มันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง
อ๋อเยอะมากค่ะ
เยอะมาก
หนูเลยเลือกไงว่าหนูจะด่ากลับคอมเมนต์ไหนหนูถึงต้องไปศึกษาไงว่าสภาพจิตใจเขาลักษณะนิสัยเขา
อา อืม
โปรไฟล์เขาถ้าเขาแบบสมมติกดเข้าไปปุ๊บเขาลิงก์ไป Facebook เข้าไปดู Facebook เขาเลื่อนดูว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆแล้วเราเลยต้องศึกษาก่อนว่าเนี่ยเขาด่าสนุกปากหรือเขาแค่เป็นคนแบบนี้คือหนูพยายามทำความเข้าใจกับทุกคอมเมนต์นะพยายามเข้าใจนิสัยเขาพยายามเอาใจเขาอะลองมาเราลองอยู่ใน
อืม อืม
position เขาว่าทำไมเราถึงด่าตัวเอง
อืม อะฮะ
เงี้ยลองพยายามทำความเข้าใจแล้วหนูเคยมีความคิดที่หนูอยากฟ้องด้วยนะ
อืม
ฟ้องคอมเมนต์หนูแคปไว้หมดเลยคอมเมนต์ที่ด่าหนูอะตั้งแต่
แล้ว อา
อดีตเลยแคปไว้ทั้งหมด
เหรอ
ทำงานวงการมา10 ปีหนูแคปหมดแต่ยังไม่มีโอกาสได้ฟ้องเพราะหนูรู้สึกว่าหวังว่าวันหนึ่งเขาจะหยุดด่าอะไรเงี้ย
เคยคิด อืม ยังมีคนเดิมๆมาคอมเมนต์ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วไหมครับ
โอ้หนูตอบไม่ได้เลยเพราะบางคนก็ใช้แอคหลุม
อาเนาะเพราะเขาจะ
<laughs> ใช่ บางคนหนูไปดูโอ้ยแอคหลุมสืบไม่ได้ไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะ
เออ อา
เพราะขนาดเขายังไม่กล้าเอาตัวจริงมาคอมเมนต์เลยแล้วเราจะไปให้ค่าเขาทำไมอะไรเงี้ย
อืม แต่ก็ถือว่าผ่านมาได้
ก็ผ่าน
หรือเปล่า <chuckles>
ไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเกิดสมมติในอนาคตวันหนึ่งถ้าสมมติหนูทนไม่ไหวกับคอมเมนต์พวกนี้หนูอาจจะรวบฟ้องทีเดียวแต่หนูคงไม่รับกระเช้า
อืม อืม
หนูคงรับเป็นเงินเลย
เนาะ
ใช่เพราะว่าหนูจะไปจ่ายค่าทนายแล้วก็ไปทำบุญต่อ
จริงเป็นสิ่งที่ดี <chuckles> ใช่ๆอะคุณผู้ชมครับตั้งแต่ที่เราคุยกันมานะครับอาจจะมีแต่คำถามที่โอ้โฮเรื่องหนักๆของแพรวามาทั้งหมดเลยอะคราวนี้เปลี่ยนหน่อยดีกว่าในระหว่างทางที่แพรวาเรียกว่าระยะทางการเดินทางของแพรวา
<laughs> ใช่ <laughs>
จะมีคนที่ให้กำลังใจเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งที่แพรวาได้ยินแล้ว รู้สึกว่าอุ๊ย คำพูดนี้ฮีลใจเรามากเลย อันนี้คือคำพูดแบบไหนสไตล์ไหนครับ
ถ้าเวลาที่หนูเจอเรื่องที่หนูรู้สึกว่าหนูล้มอ่ะ
อืม
มันจะเป็นคำพูดที่ว่าไม่เป็นไร เอาใหม่ หนูรู้สึกว่าโอเคเรามีโอกาสแก้ตัว
อืม
เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่และจากใครก็ได้หรือว่าคำว่าอดทนหนูรู้สึกว่า อดทนแต่ถ้าคำพูดสำหรับตัวหนูเองที่ให้ตัวหนูหนูรู้สึกว่าวันหนึ่งมันต้องถึงฤดูกาลของเราอะ
อ่าฮะ
เหมือนแบบทีมฟุตบอลอะวันหนึ่งมันต้องถึงฤดูกาลของเราสักทีสิ
ฤดูนี้รอดตกชั้นไม่เป็นไรฤดูหน้า
ฤดูนี้ อาจจะเป็นของทีมนั้นนะไม่เป็นไรแต่ว่า ฤดูหน้าต้องเป็นของเราแน่ๆ
เห็นว่าแพรวาพูดคำว่าอดทนมาตั้งแต่เรื่องแรก
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเรื่องที่หนูเจออยู่อะคือคำว่าสู้อะหนูรู้สึกว่าหนูสู้มาตลอด
อืม
แต่ว่าทำไมมันถึงไม่ผ่านไปสักที
อืม อ่า
แต่ถ้าแค่อดทนอะรู้สึกว่าถ้าอดทนหนูอดทนได้ไม่งั้นคอมเมนต์ที่ด่าทั้งหมดอะ หนูฟ้องกลับไปแล้วแต่หนูเป็นคนอดทนเก่งเพราะฉะนั้นหนูอดทน
เออ อืมอืม
แล้วรอวันหนึ่งที่จะถึงฤดูกาลของเรา
อืม
หนูมันเป็นคำที่หนูรู้สึกว่าอดทน เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้อะมันเป็นคำที่ทำให้หนูรู้สึกว่า ทำให้หนูใจเย็นด้วยเพราะหนูเป็นคนใจร้อนเพราะเวลาเจอสถานการณ์หนึ่งหนูจะแบบทำยังไงดีทำยังไงดีต้องทำยังไงดีแค่แบบยอมรับสภาวะที่เป็นอยู่แล้วก็อดทนอยู่กับความรู้สึกแย่ๆแบบนี้แล้วก็
อืม
ไปเดี๋ยวก็มีวันหนึ่งที่เราจะรู้สึกดีขึ้น
เรื่องจริง Night Life.